สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับ ครูโบ๊ทนะครับ ครูสุริเทพรักบัวนะครับ วันนี้เป็นวิชาดนตรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เครื่องดนตรี สากล นะครับ เราจะมาดูว่าเครื่องดนตรีสากลมีที่มาที่ไปอย่างไรเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ย้อนอดีตกันไปตั้งแต่สมัยมนุษย์ยุคหิน เลยนะครับ มนุษย์ยุคหินอาศัยอยู่ใน ถ้ำ นะครับ อาศัยอยู่ในถ้ำฟลินสโตนนักเรียนต้องรู้จักนะ The Croods เงี้ยนะครับเป็นมนุษย์ยุคหินอาศัยอยู่ในถ้ำ ถามว่า ดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยการทำอะไรครับปลูกข้าวกินเองไหม ปลูกผักบุ้งใส่มาม่ากินไหมฮะ ไม่ใช่นะครับหรือว่าไปเซเว่นซื้อแฮมเบอร์เกอร์รับประทาน ก็ไม่ใช่มนุษย์ยุคหินดำรงชีวิตอยู่ใน โลกนี้ด้วยการ ล่าสัตว์นะครับล่าสัตว์กินเป็นอาหาร ทำไมต้องล่าสัตว์ครับเพราะในสมัยยุคหินเลยเนี่ยย้อนอดีตไปไกลมากเนี่ยมนุษย์เนี่ยยังไม่รู้จักการ ปลูกพืช นะครับยังไม่รู้จักการนำเมล็ดพันธุ์พืชมา ปลูกเพื่อให้ได้ผลเก็บผลมากินเพาะพันธุ์ต่ออะไรยังไม่มีความรู้ขนาดนั้นก็ ล่าสัตว์กินนะครับสัตว์อะไรมีเยอะก็ล่านั้นกินกินแบบไหนครับเอามาปิ้งกินไหม ไม่ใช่ก็กินแบบนั้นละดิบๆนั่นเลยเพราะว่าอะไรครับแม้กระทั่งไฟมนุษย์ก็ยังก่อไม่เป็นยังไม่รู้จักการ ทำอาหารให้สุกก่อนแล้วนำมากินนะครับดังนั้นการล่าสัตว์ของ มนุษย์ยุคหินในสมัยนั้นก็ จะล่าด้วยการเอาก้อนหินไปทุบบ้างต้อนสัตว์เข้ามาใน ระหว่างช่องเขาบ้างผลักก้อนหินก้อนใหญ่ๆไปทับให้มันตายบ้างแล้วก็เอามากิน นะครับคราวนี้เรามาดูมนุษย์ยุคหินกินอะไรกัน อะไรเอ่ย ตัดหัวตัดหาง ตัดหัวตัดหางเหลือกลางวาเดียว สัตว์อะไร ทราบไหมฮะนักเรียนทราบไหมครับเฉลยก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวจะเรียนไม่จบนะ อะไรเอ่ยตัดหัวตัดหางเหลือกลางวาเดียวมีสองชนิดครับมีกวางกับ ควายครับ แล้วมันเหลือวาเดียวยังไงนี่ครับตัดหัวตัดหางครับ เหลือกลางวาเดียวไหม นะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยที่เขาเรียกว่า โอ้โง่เป็นควายเลยอาจจะมาจากที่นี่ก็ได้ตั้งแต่ยุคหินเลยก็คืออะไรครับ มีเยอะก็ถูกมนุษย์ยุคหินล่ากินนะครับ อ่ะเนี่ยก็กินอันเนี้ย ทำไมไม่กินม้าลายครับทำไมไม่กินม้าลายทำไมต้องกินควายกับกินกวาง เพราะว่าเดี๋ยวทะเลาะกับสิงโตสิงโตชอบกินม้าลายนะครับ <laughs> มนุษย์ยุคหินก็เลยเดี๋ยวทะเลาะกับสิงโตก็เลยไม่กินม้าลายก็เลยกินควายแทนอ่ะคราวนี้เรามาดู กินควาย กินอะไรครับควายกินอะไรควายมีเนื้อให้เรากินใช่ไหมครับมีอะไรครับมีเลือดให้เรากินมีอะไรอีก ตับ ปอดม้ามเครื่องในอะไรพวกนี้อ้าวแล้วก็ พอกินเสร็จปุ๊บ อะไรบ้างที่กินไม่ได้ มันจะมีบางอย่างที่เรากินไม่ได้ถูกไหมครับ สมมติว่าล่าควายมาได้ตัวหนึ่งอะไรกินไม่ได้บ้าง กระดูก กินไม่ได้ อะไรอีกครับ เขากินไม่ได้ใครกินเขาควายได้บ้างฮะ ทุกวันนี้ยังกินไม่ได้เลยใช่ไหมครับ หนังกินไม่ได้ นักเรียนบางคนบอกหนังกินได้นะ ครูครับเอาไปจี่ไฟนะกินสมัยก่อน ก่อไฟไม่เป็นนะก็เลยกินไม่ได้ครับ <laughs> นะครับหนังกินไม่ได้อะไรอีกครับ ขน อะไรอีกที่มันเหนียวเหนียวกินไม่ได้เลยพวกเอ็นใช่ไหม พวกเอ็นเคยเห็นไหมเหนียวเหนียวบางทีทุกวันนี้ขนาดเราไปต้มจนเปื่อยแล้ว บางทีเอ็นยังติดฟันเราเลยกินไม่ได้ นะคราวนี้บอกกินไม่ได้ทำไงครับทิ้งใส่ถังขยะใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับเพราะว่าไม่มีเทศบาลมาเก็บขยะถูกไหมครับสมัยนั้นทิ้งก็อยู่ในถ้ำเหม็นเน่า ก็ไม่มีอะไรครับวันเวลาผ่านไปหลายสิบปีร้อยปีก็กองกันอยู่งั้นนะครับก็ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าเริ่มมีมนุษย์ยุคหินแล้วตื่นเช้ามาชีวิตไม่มีอะไรครับตื่นเช้ามากินกินเสร็จ อิ่มอิ่มเสร็จง่วงนอนนอนเสร็จตื่นมากินกินเสร็จง่วงนอน ขี้บ้างเป็นบางเวลานะครับนักเรียนคราวนี้ก็ วันดีคืนดีตื่นมาเอ๊ะไอ้พวกนี้กองเต็มถ้ำเลยทำยังไงดี มองเห็นกระดูกกระดูกมีเยอะที่สุดถูกไหมครับเอากระดูกมาทำอะไร เอามาเคาะกันเล่นเอามาเคาะผนังถ้ำเล่น มีเสียงที่ตรงไหนถ้ำตันก็เสียงดังตึ๊บๆตรงไหนกลัวก็ดังป้องป้องเอามาเคาะกันเล่นก็มีเสียงปาหัวเพื่อนเล่นก็มีเสียง ใช่ไหมครับพอเอากระดูกมาเคาะกันเล่น เคาะแล้วก็หักหักเสร็จเอาอันใหม่มาเคาะอีกเคาะอยู่ประมาณสัก50 ปีเธอคิดว่าการเคาะกระดูกจะดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นถูกไหมครับเริ่มมี จังหวะเกิดขึ้นจากการเคาะกระดูกนะ เริ่มมีจังหวะ เคยดูหนังใช่ไหมครับคนป่าเวลาเขาเต้นรำ หรือบูชายัญหรืออะไรก็แล้วแต่สังเกตดูว่าเครื่องดนตรีที่เขา เอามาใช้คืออะไรครับ ก็เป็นพวกกลองถูกไหมเอาไม้มาเคาะกันบ้างเอากลองมาเคาะกันบ้างดังนั้น เมื่อ มนุษย์รู้จักเอากระดูกมาเคาะกันให้เกิดเสียง ตีเอามาตีแล้วเริ่มเกิดเป็นจังหวะขึ้นมานะครับเริ่มเกิดเป็นจังหวะขึ้นมาเริ่ม ที่จะ นี่ครับมองเห็นหนังละเอาหนังมาทำอะไรเอามาขึงครับ เอามาขึงกับต้นไม้ ที่ผุแล้วนะฮะทำเป็นกล่องนี้เอาหนังมาขึงครับขึง ยึดให้ตึงครับยึดให้ตึง นะครับเอาไม้มาตีครับ เกิดเป็นอะไรครับ เกิดเป็นกลองขึ้นมาเนี่ยเริ่มมีวิวัฒนาการมาดังนั้น เมื่อมนุษย์รู้จักการเอาหนังมาขึงกับไม้แล้ว เอาอุปกรณ์มาตีและให้เกิดเสียงขึ้นมาได้เครื่องดนตรี ประเภทแรกของโลกก็กำเนิดขึ้นเราเรียกว่า ไม่ใช่กลองนะครับไม่ใช่กลองเครื่องดนตรีประเภทแรกของโลกที่เกิดขึ้นเราเรียกว่าเครื่อง กระทบภาษาอังกฤษเรียกว่า percussion อ้าวแล้วทำไมไม่ใช่กลองล่ะเพราะว่าเครื่องกระทบเนี่ยมีเครื่องดนตรีหลายชนิดที่กระทบกันแล้วเกิดเสียงแต่ไม่ใช่กลองเช่นอะไรครับกระทบกันแล้วเกิดเสียงแต่ไม่ใช่กลองฉาบใช้กลองไหมฉาบไม่ใช่กลองกระทบกันแล้วเกิดเสียงไหมเกิดเสียงนะครับเครื่องดนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่กระทบกันแล้วเกิดเสียง สามารถสร้างจังหวะได้จะจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องดนตรีนี้ครับ percussion หรือเครื่องกระทบถือว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทแรกของโลกที่กำเนิดขึ้นเพราะนักวิชาการดนตรีเนี่ยได้ทำวิจัยหาข้อมูลมาแล้ว นะครับมนุษย์รู้จักจังหวะ นะครับรู้จักจังหวะก่อนที่จะรู้จักระดับเสียงสูงต่ำ นะครับเครื่องดนตรีประเภทแรกก็เลยเกิดขึ้น ต่อไป เครื่องดนตรีประเภทที่สองเดี๋ยวรอดูนะมันจะมีกี่ประเภทกันเครื่องดนตรีสากลเนี่ย เครื่องดนตรีประเภทที่สอง อะไรอีกครับที่ยังไม่ได้ใช้กระดูกใช้ไปแล้วครับหนังใช้ไปแล้ว เขาฮะเขาควายครับเขาควาย เขาควายมีลักษณะแบบไหนเขาควายมีลักษณะ อย่างนี้ งอนๆอย่างนี้โอ้โหวาดสวยมากเลยนะครับ ข้างในเป็นไงครับ ข้างในกลวงฮะข้างในกลวง นะเขาควาย ควายหนึ่งตัวมีเขากี่เขาครับ ควายหนึ่งตัวมีเขาสองเขา นะเอาเขามาทำอะไรเป่า นะครับเอามาเป่า เพราะฉะนั้นลากควายมาได้หนึ่งตัวจะได้แตรเขาสัตว์ นะครับจะได้แตรเขาสัตว์นะเนี่ยเห็นไหมเป็นแตรเขาควายเนี่ยแตรเขาควายแตรเขาสัตว์นี่แหละ จะได้สองอัน สองแตรนะครับ คราวนี้เขาควายเนี่ยมีลักษณะกลวง ใครมีสมุดมีกระดาษอยู่ในมือนะครับนักเรียนที่ เรียนอยู่ที่บ้านลองเอามาม้วนดูนะครับม้วนดู เอามาทำอะไรเสียงเกิดขึ้นได้จากการเป่านะครับเป่า เดี๋ยวครูจะเป่าให้ฟังนะครับนี่คือแต่โบราณเลยนะอะไรก็แล้วแต่ที่ มี รูอยู่ตรงกลางสามารถเป่าให้เกิดเสียงได้นะครับ นี่คือเสียงจากการเป่าแตร เขาควายเสียงเกิดจากการเป่าไม่ใช่เสียงเกิดจากการทำเสียงในคอ นี้ไม่ใช่นะครับบางคนนักเรียนแบบเอ๊ะครูแกล้งร้องหรือเปล่าไม่ใช่ เสียงเกิดจากอะไรครับถ้าเป่าธรรมดาดังไหมไม่ดังทำไงให้ดังครับ เป่าธรรมดาจะไม่ดังทำไงให้ดัง เสียงเกิดจากการ สั่นสะเทือนอันนี้เราเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนจะเป่าแตร เขาสัตว์ให้ดังก็ต้องมีการสั่นสะเทือนถามว่าอะไรสั่น ริมฝีปากนะครับเป่าแล้วริมฝีปากต้องสั่น ลักษณะแบบนี้แตรเขาสัตว์มีลักษณะแบบนี้คราวนี้พอมนุษย์รู้จักการเป่าแตรเขาสัตว์ขึ้นมาก็เริ่มมีการสื่อสารเกิดขึ้น ใช้สัญญาณเสียง ปามปามปั๊บอ้าวยาวยาวสั้นแปลว่าอะไร ผัวไปล่าสัตว์อยู่เมียทำกับข้าวอยู่ที่บ้านแปลว่ากับข้าวเย็นเสร็จแล้วกลับมากินได้แล้วได้ยินเสียงให้สัญญาณกันอย่างนี้ได้ นะครับ เครื่องดนตรีประเภทที่สอง ของโลกก็เลยเกิดขึ้นเราเรียกว่าเครื่อง ไม่ใช่เครื่องแต่ครับสมัยนี้เขาเรียกว่าเครื่องทองเหลืองอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเขาสัตว์ ภาษาอังกฤษเรียก brass brass แปลว่าทองเหลือง พัฒนา มาจากแตรเขาสัตว์ นะครับ เขาสัตว์เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ สั้นแป๊บเดียวก็พังละทำตกทีเดียวก็แตกละ ก็เลยไม่นิยมจะใช้เขาสัตว์เอามาทำเป็นเครื่องดนตรีนะครับเพราะว่า เขาสัตว์เนี่ย สามารถทำให้เป็นระดับเสียงต่างๆได้ยากดังนั้นสมัยนี้แตรเลยทำจาก ทองเหลืองอันนี้คืออะไรครับ ทรัมเป็ตนะฮะใช้ระบบลูกสูบเข้ามาเพื่อเปลี่ยนระดับเสียงให้ ให้ตรงเสียงแล้วก็ไม่เพี้ยนนะครับและทองเหลืองเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า แตรเขาสัตว์สมัยนี้ก็เลยใช้เครื่อง ใช้ทองเหลืองในการทำเครื่องดนตรีคราวนี้ทองเหลืองเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะทรัมเป็ตอย่างเดียวมีอะไรบ้างครับแบบที่เราเห็นวงโยเล่นอยู่ มีทรัมเป็ตมี French horn ทรอมโบนนะที่เป็นสไลด์ชักเข้าชักออก มียูโฟเนียมมีทูบาที่แบกขึ้นบ่าตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับอ่ะก็จะใช้ทองเหลืองทำแล้วก็มีระบบการลูกสูบ เอามาใช้เดี๋ยวเราจะ กล่าวใน คลิปต่อไปว่าเอ๊ะระบบลูกสูบของ เครื่องบลาสหรือเครื่องทองเหลืองเนี่ย ใช้กันยังไงลักษณะ การใช้งานเนี่ย คิดมาจากอะไรตรงไหนนะครับอ่ะเครื่องทองเหลืองก็จะมีเสียงประมาณนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเป่าเป็นเพลงให้ฟังนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่2ของโลกเรียกว่าเครื่อง ทองเหลืองต่อไปประเภทที่3เรามาดูซิไอ้ควายตัวนี้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างจริงเลยมีอะไรอีกบ้าง เหลือขนกับเอ็นเอ๊ะทำอะไรดี มนุษย์เริ่มผลิตเครื่องดนตรีได้แล้ว ใช้อะไรดีครับ เขาใช้ไปแล้วหนังใช้ไปแล้วกระดูกใช้ไปแล้ว ขนกับเอ็นใช้ยัง ยังไม่ใช้อ้าวทำไมยังไม่ใช้ล่ะแล้วจะผลิตเครื่องดนตรีประเภทที่3อย่างไรเครื่องดนตรีประเภทที่3เกิดจากการที่นี่ครับ ควายหนึ่งตัวมีเขาสองเขา เกิดอาการแย่งเขากันเป่าแล้ว แต่เขาสัตว์มีจำนวนไม่เพียงพอต่อประชากรในหมู่บ้านแย่งกันเป่าไม่ได้แล้วจะไปล่าควายมาเพื่อเอาเขามาเป่าไอ้ที่กินไม่หมดก็เหม็นเน่าอีกนะครับ ทำยังไงมนุษย์เริ่มมองหา ธรรมชาติ ธรรมชาติ ต้นไม้นี่เองต้นไม้คือธรรมชาตินะครับไปหาต้นไม้ที่มีลำต้นกลวงเหมือนเขาสัตว์เลย ถามว่าต้นอะไรมีลำต้นกลวงบ้าง ต้นไผ่นักเรียน ที่ชมอยู่ทางบ้านก็ตอบสามารถตอบได้นะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นไผ่อะไรอีกครับ ไม้รวกไม้รวกนี่กวงไหม ไม้รวกนี่เป็นยังไงไม้รวกกวงไหม ผักบุ้งกวงไหมครับ บ้านใครใช้ผักบุ้งในการทำเครื่องดนตรีได้บ้างครับผักบุ้งครับผักบุ้งกลวงฮะลำต้นกลวง บางคนบอกก้านมะละกอกวงไหม ตอนเด็กๆเคยเอามาเป่า ลูกโป่งเล่นใช่ไหมฮะ ทำเครื่องดนตรีได้ไหมไม่ได้ก็ต้องใช้นี่แหละครับพวกนี้ไม้ไผ่เนี่ย นะครับคราวนี้เนี่ยพอมีลำต้นกลวงนะเป็นธรรมชาติ นะหาจากธรรมชาติเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีฆ่าควายเขาไปเบียดเบียนเขา ได้ไม้ไผ่มา เหนือกว่านั้นที่มนุษย์ทำได้นะพัฒนาแล้วเวลาผ่านมาหลายร้อยปีนะฮะเอาไม้ไผ่มา ทำอะไรครับเจาะรูด้วยคราวนี้เอาแล้วเจาะรูเพื่ออะไรครับ เปลี่ยนระดับเสียง ไม่ใช่ว่าแค่เป่าดังอย่างเดียวแล้ว สามารถ มี ระดับเสียงมนุษย์เริ่มรู้จักระดับเสียง นะ เริ่มรู้จักระดับเสียงแล้วนะครับมีการเจาะรูเพื่อเปลี่ยนระดับเสียงเครื่องดนตรีประเภทที่3ของโลกก็เลยเกิดขึ้นเราเรียกว่าเครื่อง อะไรดี เครื่องลมไม้ครับ ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องลมไม้เพราะว่า เป็นการนำท่อไม้เจาะรูแล้วเป่าลมเข้าไปเพื่อให้เกิดเสียงภาษาอังกฤษเรียกว่าตรงตัวเลยครับ wood wind wood แปลว่าไม้ wind แปลว่าลม อ่ะเดี๋ยวครูจะหยิบให้ดูลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเครื่องลมไม้ยุคดั้งเดิมโบราณ ยุคแรกที่มนุษย์ สร้างขึ้น ลักษณะด้ามมองผิวเผินเหมือนด้ามไม้กวาดนะฮะ มีการเจาะรูเห็นไหมครับมีการเจาะรูอ่ะเป่าให้ฟังสักนิดนึงดูซิว่าเครื่องลมไม้เป็นอย่างไร ประมาณนี้ นะครับเครื่องลมไม้ก็มีเสียงประมาณนี้ ต่อมานะฮะต่อมาก็พัฒนานอกจากเนี้ยจากขลุ่ยไม้ไผ่เนี่ยก็พัฒนามาเป็นฟลูตมาเป็นคลาริเนตมาเป็นแซกโซโฟนบางคนบอกเอ๊ะ ครูครับแซกโซโฟนเนี่ยไม่ใช่เครื่องทองเหลืองเหรอเห็นเหลืองๆอยู่ แซกโซโฟนเป็นจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องอะไรกันแน่ คำตอบก็คือจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องลมไม้ครับอ้าวทำไมเป็นเครื่องลมไม้ล่ะนักเรียนดู character ของ ผู้ภาษาอังกฤษจะเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> คุณลักษณะ เฉพาะของเครื่องลมไม้จะมีการ อะไรครับเจาะรู เมื่อมีการเจาะรู ก็ต้องมีการใช้นิ้วทั้ง10นิ้วของเราในการบังคับให้มีเสียงในระดับต่างๆดังนั้นเครื่องดนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่มีการเจาะรูเพื่อเปลี่ยนระดับเสียง เครื่องดนตรีชนิดนั้นจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องลมไม้ นะครับจะทำจากดินเหนียว นะครับมีเครื่องดนตรีที่ทำจากดินเหนียวก็มีนะครับเอาดินมาปั้นเจาะรูเป่า จะทำจากทองคำจะทำจากนาคจะทำจากเงินแท้จะทำจากอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการเจาะรูเพื่อเปลี่ยนระดับเสียงเราจะจัดเครื่องดนตรี ชนิดนั้นอยู่ในกลุ่มเครื่องลมไม้นะครับ เครื่องทองเหลืองเนี่ยทำจากทองเหลือง แต่จะไม่มีการเจาะรูเพื่อเปลี่ยนระดับเสียงแค่นั้นเองนะฮะแยกกันตรงนี้นะครับต่อไปครับเครื่องดนตรีประเภทที่4นี่ยังไม่ได้ใช้ครับขนกับเอ็นเอามาทำอะไรครับเอามาขึงเหมือนกันขึงกับกล่องไม้ เอามาขึงกับกล่องไม้ให้ตึง นะครับเอาเอ็นเนี่ยมาขึงกับกล่องไม้ให้ตึงเอาขนเนี่ยมาจับมัดรวมกันขึงให้ตึงแล้วก็เอามาสีบ้าง บ้างก็เอามาดีดบ้างนะครับ ทำให้เครื่องดนตรีประเภทที่4เกิดขึ้นเราเรียกว่าเครื่อง สายครับเครื่องสายภาษาอังกฤษ คือเรียกว่าเครื่องสตริง เครื่องสายก็คือเครื่องดนตรีทุกชนิดที่มีสายจะดีด จะสี นะครับ ถือว่า มีสายเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องสายทั้งหมดมีอะไรบ้างครับเครื่องสายกีตาร์เป็นเครื่องสายไหม เป็นกีตาร์ไม่ใช่เครื่องดีดนะครับ กีตาร์เป็นเครื่องสาย นะไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสอูคูเลเล่ก็เป็นเครื่องสายนะครับก็ใช้สมัยก่อนเนี่ยนักเรียนถ้าเห็นกีตาร์คลาสสิกจะเห็นว่าสายกีตาร์เป็นสายเอ็นนะครับไม่ได้เป็นสายลวดเหมือนกีตาร์สมัยนี้ นะครับ คันชักของไวโอลินของดับเบิลเบสของเชลโลวิโอลา ก็ใช้ ขนสัตว์นั่นเองสมัยนี้ใช้หางม้านะครับ หรือจะหาง จามารีหางอะไรก็แล้วแต่ นะครับช่างเขาก็จะมาจับมัดรวมกันแล้วก็ขึงให้ตึงเอามาสี เสียงสายก็จะเกิดการสั่นสะเทือนก็จะเกิดเสียงขึ้นมาอันนี้ คือเครื่องดนตรีประเภทที่4ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ต่อไปครับประเภทสุดท้าย ลองทายสิประเภทสุดท้ายอะไร คืออะไรดี มีเครื่องกระทบละเครื่องทองเหลืองละเครื่องลมไม้เครื่องสายละประเภทที่5ลองมองไป รอบๆตัว มองไป ในชีวิตประจำวันที่เราเคยผ่านมาเครื่องดนตรีอะไรที่เรายังไม่ได้กล่าวถึง บางคนทราบแล้วอยู่ในใจ ถูกต้องครับ อะไรเอ่ยเครื่อง ลิ่มนิ้ว เครื่องลิ่มนิ้วนะครับเครื่องลิ่มนิ้วภาษาอังกฤษเรียกว่าคีย์บอร์ด อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องลิ่มนิ้ว ที่ใช้กด จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องลิ่มนิ้ว เช่นอะไรครับเมโลเดียนที่มีถือนะครับแล้วก็มีสายยาวๆมาเป่าเป่าเสร็จแล้วก็กดเมโลเดียนไม่ได้เป็นเครื่องเป่านะครับเมโลเดียนจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องลิ่มนิ้วเปียโน ออร์แกนคีย์บอร์ดแอคคอร์เดียนที่สูบลมใช้แขนดึงเข้าดึงออกแล้วก็กดที่วงลูกทุ่งชอบใช้ก็จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องลิ่มนิ้วถ้ามีลิ่มให้กดสีขาวกับสีดำจัดอยู่ในกลุ่ม เครื่องลิ่มนิ้วนะครับอ่ะวันนี้ เราก็สรุปได้ว่าเครื่องดนตรีสากล มีกี่ประเภทครับ5ประเภทนะครับ มี5ประเภท ที่มาที่ไปนะครับครูได้อธิบายไปแล้วว่าแต่ละชนิดพัฒนามาจากอะไรมีที่มาที่ไปอย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไรมีลักษณะ เฉพาะของแต่ละประเภท อย่างไรนะครับ การที่จะทำเครื่องดนตรีได้ครบทั้งหมดนี้เนี่ยใช้เวลา หลายร้อยปีเป็นพันปีนะครับนักเรียน ให้จำไว้ว่าเครื่องดนตรีที่ เป็นชนิดแรกของโลกที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบเพราะอะไรเพราะสันนิษฐานว่ามนุษย์รู้จักจังหวะรู้จักการเคาะการปรบมือก่อนที่จะรู้จักระดับเสียงสูงต่ำนั่นเองนะครับเครื่องลิ่มนิ้วใช้วิทยาการสมัยใหม่ในการทำก็เกิดขึ้นเป็นลำดับสุดท้าย นะครับสำหรับเรื่องเครื่องดนตรีสากล ในวันนี้นะครับก็ จบการเรียนอยู่แต่เพียงเท่านี้มีงานนะครับงานที่นักเรียนต้องส่ง ครูเรื่องนี้ก็คือ ให้นักเรียน นำกระดาษ A4 มาแล้ววาดรูปนะครับ นักเรียน วาดรูปเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมาประเภทละ3ชนิดเช่น1นักเรียนเขียนมาเครื่องกระทบ อะไรที่เป็นเครื่องกระทบบ้างนักเรียนวาดมา3ชนิด บางคนบอกครูผมวาดรูปไม่เก่งทำยังไงดีครับนักเรียนจะปริ้นจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ เอากรรไกรตัดเอากาวมาแปะก็ได้ ครูต้องการทราบว่านักเรียน จัดเครื่องดนตรีแต่ละประเภทถูกชนิดไหมอ่ะเครื่องกระทบมีอะไรบ้าง3ชนิด บางคนอาจจะกองใหญ่ ฉาบ กองแต๊กได้แล้วเห็นไหมครับครบ3ชนิดต่อไปเครื่องทองเหลือง เอา3ชนิดมีอะไรบ้างบางคนบอกว่าทรัมเป็ตทรอมโบนทูบาครบละ3ชนิด อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น5ชนิดต้องการชนิดละ3เครื่องนักเรียนก็ว่าจะระบายสีหรือจะใช้ดินสอวาดจะแรงเงาหรือจะตัดรูปมาแปะทำให้ถูกต้อง นะครับ หลังจากเรียนคาบนี้จบแล้วมีเวลาอีก 1 อาทิตย์ทุกคนก็ส่งงานแล้วครูก็จะเช็ค แล้วก็ให้คะแนนนักเรียนก็จะผ่านหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องเครื่องดนตรีสากล แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ